สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆที่เอามาบอกกล่าวกันนะครับวันนี้ไปหยิบเอาคอลัมน์ที่ชื่อว่าคันปากอยากเล่า มาเล่าให้ฟังนะครับ คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้นี่คือ จำได้แค่ชื่อเล่น อะไรคือชื่อเล่นอะไรคือจำได้เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เก็บตกสีสันลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประเดิมลงพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหลังจากที่จบภารกิจจัดการประชุมเอเปกเรียบร้อยแล้วพร้อมกับควงรัฐมนตรีที่รู้ใจนะครับอย่างสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและก็ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรอให้การต้อนรับอยู่ในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับพร้อมกับนำสักการะ พระพุทธมหาธรรมราชาที่พุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะลงพื้นที่อีกด้วย งานนี้นี่ เป็นพิธีคิกออฟมาตรการช่วยเหลือแล้วก็ยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าชาวนาในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในงานเนี่ยนะครับ มีการกดปุ่มโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนาในกลุ่มภาคเหนือนะครับแล้วหลังจากนั้นนายกก็ลงไปเป็นสักขีพยานในการมอบสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนานั่นแหละครับ งานนี้ก็มีชาวนาแห่กันมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวจนแน่นศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ไปหมด และเมื่อนายกรัฐมนตรีลงมาถึงพื้นที่จัดงานท่ามกลางการต้อนรับของชาวบ้านที่ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจมีการชูสองนิ้วสู้สู้บ้าง มาขอกอดบ้างบางคนก็ตะโกนบอกรักนายกบ้าง ทำเอานายกลุงตู่เนี่ยยิ้มไม่หุบเลยนะครับพร้อมกับส่งมือซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ I love you กลับไปด้วยนะครับ จนกระทั่งได้เวลาขึ้นเวทีได้เวลาจับไมโครโฟนเท่านั้นแหละครับ นายกลุงตู่ก็แนะนำทีมรัฐมนตรีและก็คณะที่มาร่วมงานเริ่มตั้งแต่แนะนำรัฐมนตรีเจ้าบ้านอย่างนายสันติ ต่อด้วยนายสุชาติแต่ทว่ามาสะดุดเอาชื่อของนายชัยวุฒิเนี่ยแหละครับที่นายกลุงตู่เนี่ยแนะนำแตกต่างไปจากรัฐมนตรีคนอื่นๆนายกแนะนำเป็นชื่อเล่นครับบอกว่านี่แหละครับรัฐมนตรีโอคือชื่อเล่นเขาชื่อโอนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็หันไปถามรัฐมนตรีโอออกไมโครโฟนเลยนะครับโอชื่อจริงชื่ออะไรนะ จังหวะนั้นแหละครับปรากฏว่าชาวบ้านก็หัวเราะกันทั้งงานเลยรวมถึงตัวนายชัยวุฒิแล้วก็นายกรัฐมนตรีเองด้วยก็หัวเราะกันนะครับก่อนที่ลุงตู่เนี่ยจะกล่าวออกไปแนวแนวปลอบใจนายชัยวุฒินะครับว่าจำได้แต่ชื่อเล่น ชื่อเขาเพราะอยู่นะนะครับเอาละครับพอแนะนำกัน เรียบร้อย นายกลุงตู่ก็จ้อกันไปยาวๆแล้วครับก่อนที่จะกลับเนี่ยเจ้าตัวยังอารมณ์ดีต่อเนื่องแล้วก็บอกกับชาวบ้านนะครับบอกว่าพูดเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทันฝนอีก โอเคนะชักปวดหัวแล้วตั้งใจพูดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับแต่เห็นคนนั่งข้างหน้าเขายิ้ม แต่ก็จะไม่ให้ยิ้มได้ยังไงล่ะครับเพราะว่านั่งแถวหน้านี่ ก่อนที่จะแซวด้วยนะครับว่าพี่สันติเนี่ยเขาสั่งให้ยิ้มใช่ไหมครับยิ้มไปเถอะครับยิ้มคลองโลกนะครับ แม่ไปเพชรบูรณ์รอบนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีลุงตู่นี่อารมณ์ดีดีนะครับเอาละครับถึงแม้ว่าจะจำชื่อรัฐมนตรีไม่ได้บ้างก็เถอะก็ไม่เป็นไรแล้วครับ